ครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ เอ้าที่โรงเรียนวัด มันจันทร์น้องคู่ครับ นี่ สถานที่แสดงเย็นนี้ครับ ทีมงานมาฮอดจอดถึงแล้วครับ เพราะว่าเดินทางบ่ไกล บรรยากาศ รถ ทีมงานเบื้องหลังรถบัสมาฮอดแล้วครับ ที่บ้านนี่ลากะ อุ่นหนาฝาคั่งครับครับข้าง FC ก็เที่ยวหลั่งไหลมานะครับ แสดงความยินดี นำถ่ายรูป นำ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศข้างล่าง พ่อเอกได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เพียของแท้อีหลีวะอย่าบอกว่าเหมือนเด้อพ่อเอก
เป็นไง
เราคือไม่ได้ไปหามาอีกดิ
เบี้ยหลายอยู่บ้าน
เพียขวดเพียขวดนั่นปะ
ซิมเบิ่งเลยเออ
เอามาบ่กันมาซิบ่กัน เบี้ยใส่หลายแฮะ แท้หรือบ่แท้บ่กัน
ลองเบิ่งลองเบิ่ง เดี๋ยวให้ซิมกับมันดิ
ของแท้ครับของแท้
แม่นบ่
อืม บ่หอมไม่ใช่
เอาหอมมาเลยจบเลยดิ
มันบ่ไม่ได้ต้อง
ให้เราผู้ใด
ต้อง
ใส่
ก้อยแม่ไอ้
ซิมน้ำแหน่ สวัสดีครับพ่อยศ
สวัสดีครับเอาซิมซิม
เว้ยขอหอมได้ยังไงบ่แม่นดอกมาน้ำกันสิมาขอหอม โอ้ยอันนั้นไว้ใจบ่ได้ด้วย
ใส่หอมมาใส่
ต้มน้ำใส่หวาน
ฮะ
ฮะ
ต้มน้ำใส่
โอ้ก็ว่าขอหอมเนาะ
เพียว่ามีป่ะ
เปีย
มันเขียนนั่นเออก็ว่าหอมใส่ลาบ
หอมไปจับตัว พอดีไป
เอาดิ
แนวขอ
เออ
เจ้าจะหัก
หอมแนว
เดี๋ยวมันติปรุงอีกเอามาใส่ปรุงอีกกันนะ
เอ้า แกคืนอยู่เด้พี่น้อง
เอาน้ำห้อนใส่ เอาน้ำห้อนมาละลาย เอาน้ำธรรมดาก็ได้หรอก เอาน้ำเปล่าว่าเย็นก็ได้หรอก
เออดี
บ่ต้มก็ได้หรอก มันแข็ง
ใส่บางนึงที่ใส่อีกเอามาเห็ดอีกนะ มันสิบ่พอกัน
ไม่จะปาดไปแล้ว
เดี๋ยวก็จะปาดเลย
มันปาดไปแล้ว
จะปาดเลย
เอามาอีกเอามาอีก
มันปาดไปแล้ว มันไม่เอาไปเลย
ขึ้นเหลือเหมือนแล้ว
คนเอาไปแล้ว
เอาไป
เขาจะแบ่งไว้แล้ว
แต่บักพริกเนี่ยเผ็ดเผ็ด กินอยู่ในบ้านก็เผ็ดเผ็ด
ดีดีดิ
พริกบริเวณที่ตลาดนี้ พริกสวย
พริกเจ้าเดียวกับในบ้านมันมาเนี่ย
แม่นเอามาจากบ้าน
โอ้ยเผ็ดนั่นแหละ
ญาติกันเฮ็ดแก้ว ญาติ แต่ว่าแซ่บ
ถามมูแล้วว่าเสียง
เอากระทำหมูตัว เติมอีกจังหน่อยหนึง
ชูรส
สามใบ สามใบรุ่นม้วนหรือยัง
รุ่นม้วน
รุ่นม้วนต้องอีกบัตรหนึงครับตัวนี้บัตรตรงไหน
รุ่นม้วนบัตรหนึง
เนี่ยตัวนี้บัตรตัวนี้รุ่นเงิน
เงินหยังเนี่ย
เงิน
เงินอะไรเนี่ยเงิน 5,000 บาท
พันสามรางวัล
งัวนี่ 20,000 กับเงิน 5,000 เอาไหน
แต่ม้วนซื้อหน้างาน บัตรอ่อนมาเอามา
ถ้าจับได้งัวก็ขายให้หมู่ก็ได้ ก็สิบ่ได้หลายกว่า 5,000 อยู่บ่
เอาเงินละไป
นั่นน่ะเอาเงินละไป
เอาเงินมันบอก
เอาเงิน 3 บาท
3 บาทนี่เนาะ
เขียนซื้อบ่
แม่นุ่ยว่าเอางัว
จะเลขมันจะซื้อ
นี่
ครับบ่ต้องเขียน
งัวดีแล้ว
เอาทั้งงัวทั้งเงินไปไหน
ฮะ
เอาแต่ซื้อบัตร
เอาทั้งงัวทั้งเงิน
มันผิดมันเผ็ด
อีกทีเนาะ
เออในบ้านก็เผ็ดจังซี่
เอาตัวนี้จะไป
ถาม
กินพริกก็เผ็ดนี่แปลกเลย
มากับแม่นอยู่ครับ
เออสามกับอัน
งัวบ้านเอาออกมาตัวนี้บัตรตัวนี้
เออบ้าน
ตัวนั้นตัวไหนครับ
โอ้บ่เรียกบัตรเนี่ยสิ
ครับ
31ครับ
มาแล้วครับมาแล้วมาอีกคันแล้วบัตร
มันปีใหม่เจ้าพ่อ
มัน
เมื่อคืนกับพากันเฮได้เฮเล่าอยู่เด้เมื่อคืนผมบ่ไปหน้างานผมอยู่บ้านเมื่อคืนก็ได้อยู่
เลขไทยที่หาย
เลขทูบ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 อยู่ศาลแม่นายจุดน่ะ
ที่สามหา
รอซีใหม่ไหมเนี่ย
อ้าย
เดี๋ยวผมว่ามาให้
ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้120แต่ว่ารุ่นรางวัลได้5,000 บาทรางวัลละ 5,000 บาทเอาอีกตัวหนึ่งบ่ครับ
เอาเงินอีก
พออาทิตย์ละบ่สามหา
โทษด้วยจ้ะ
เอาเลขชิบหายเลยเด้อ
สิมามันบ่มี
เอาแล้ว
รุ่นอายุ
ลงตัวแล้ว
มันคนละเหลี่ยมนะ
แต่ความเผ็ดน่ะมันเอาหนีอย่างมันบ่ได้ดอกพริกมันเผ็ด
มันใส่
พริกอีหลี
ความเผ็ดในคงที่มัน
อืมผมว่า
อยากได้ง่วงครับถ้าซื้อ
เงินไหนกว่าเรา
หน้างาน
ดังไฟปิ้งเฮ็ดชิ้นหลอดบัด
ลวกกินแต่บัด
มื้อแรงดึกๆเผาคอบัด
เดี๋ยวเสียมาอีกกันที่บ่พอ มีอีกอยู่
ปาดจวดลงมาเหย้านี่
ปามนาดพิมพ์มา
ก่อนอีก
ปานาดพิมพ์มาแล้วพ่อเอก
ว่าจะได้
ว่าเดี๋ยวเราเข้ามาจังเบิ่งอีกชุดหนึงเราพิมพ์เราพอดีเราว่าแม่ปวดหลังว่าซั่น
เรากลับไปบ้าน
แม่นแม่นแม่ย่าปวดหลัง
ที่นี่แกกับปิดเนาะ
ปีใหม่เนาะ
แม่ ด้วยจัก5 บาทเด้
ซอยหมดเลยบ่สั่นบ่อิ่มกันเลย ไม่ได้ไปซอย
พ่อไก่
เนี่ยปาดแล้วซอยไว้ซอยไว้แล้ว
อันนี้มันหมักแล้วเด้อบ่แม่นอยู่ใน
มันอยู่ในขาเอาถ้วยมาให้จ้ะ5 บาทนะ
ยังอีกว่าแม่ ช่วยลวกจิ้มกันดูหรอ เฮ้ยไม่กินแม่เสียลงไป ว่าอันนี้ขาไล่
แม่เอาใส่จุน้ำเพิ่นแม่
โอ้เหลืออยู่เด้อนี่เลือกเอาดีๆนี่พูดน่ะเนื้องามเด้อนี่ไหม
ว่าไปซอยไปหมดนี่ซอยกินนั้นบ่หลับบ่นอน
อืม พี่แซม ซอยจุกันซอยจุกัน จุก่อนจุก่อนเนี่ยนั่นไอ้จุก่อนยังล่างหน้านั่นนั่นนั่นอยู่ในหม้อเด้อแก้วก็อยู่หั่นมันจังสวง มันจังสวง เอาแม่นี่แม่แซมนี่แม่นี่แม่ซอยอยู่ในหั่น ในหม้อนี่เด้จิ้มเอาเลยนี่
แม่แซมนั่น
ผมก็ลืม
ทั้งตับทั้งเครื่องในน่ะแม่
เดี๋ยวที่แล้ว
มาแม่นนี่แม่ มีไหมพี่แม่พี่แม่เจ้าก็ยังเจ้าก็ตลกนะ
คันกินได้กินรสนั่นนะต้นนั่นเอาเส้นปาก
พี่ก็ได้ผล
มาเนี่ย
แม่แซมเอาน้ำพอแม่
เอาใส่น้อง
เอาเฮ้ยเอากินเดียวเนี่ย
เอาแซมถอย
แซมเอาน้ำพอแม่
กินเขา
เอาพี่น้องเอา
แซมตัวของมันแซมโดยว่าแก่เสียแล้วล่ะ เออดีพอไหม
อืดอืดนี่อืดนี่บ่กล้าแม่นว่าคือกล้า
4 คูณ 8ไหม
ไปไปเขาไปเจ้า นั่น ยกเอาในหม้อนี่
ซิมเอาสิจะเบิ่งอันซิม เป็นอันซิม
ฟังซอยมีอยู่ด้วยล่ะโอ้ยเอาอันซอยแล้วใส่ถ้วยโฟมแหน่
อันบ่มีแนวใจด้วยพ่อมีขายเด้อจ้า
เออนั่นเพิ่นได้ขายสนับสนุนเพิ่นได้แม่นเนาะ เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับบรรยากาศ นี่หน้างานครับวันนี้ครับครับ ติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ